เอาไว้บนลังคาเวลาคือคิดไปแล้วไม่ได้แล้ววดเมื่อยเดี๋ยวก้องกูตกไม่ใ้่เดี๋ยวมันกูตกอย่าย่าแล้วูตายแล้วไงลับเป็นไงล่ะมันวางแขนไปแล้วหนูแมันโทรมาแล้วมันมันประชุมกันแล้วว่าจะตัวกินคือมาจากด้านล่าง เนตัวหลอกว่าเาจะกินนะทำไงไปทีตุ้มเสกเล็กน้ำทองน้ำพุไม่ดูแล้วค่ะประชันรัฐปะชานรานปะชันหลักไม่ค่อยดูน้ำพุเพราะว่าเราปับปะชนเถอะ ตัวที่สองเนี่ยตัวที่สองนี่ก็เอาให้มันคุ้มเลยใช่ไหมว่ากูรู้ว่านะโนโดนเอาขึ้นมากินเองเลยทุกฟังก์ชันแต่ถ้าเราชอบกระเด็นออกจากกระชังนี้เมื่อไหร่ปุ๊บจะเจอไม่ตัวกันแล้วกระเด็นปุ๊บแล้วมาทางเรานะกูไม่โดนนะเจอพี่เด่นเลยเพี่เด่นยัดพี่เด่นเข้าไปเลย กูจะฟันคอมแล้วก่อนมาแล้วตัวเสียบแล้วตัวเสียบจอุกมจองกูจองนี่ตัวนแรดดำไปแล้วดำไปแล้วนี่คือตัวหลอกนะค้ายสัมผัส